มีใครบางคนตายไปแล้วแต่ไม่เคยจากไป เมื่อฝูงหมาขุดหลุมศพและเมื่อเปิดโลงออกมาทุกคนที่อยู่รอดกลับต้องตกใจ คุณเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นหรือไม่ มาเปิดเผยความลับอันมืดมิดที่ไม่เคยมีใครรู้กับสิ่งที่หลับไหลอยู่ในหลุมศพนี้ คุณจะกล้าติดตามไปจนจบไหม เพราะสิ่งที่คุณจะได้เห็นนั้น อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ฝูงหมาขุดหลุมศพและเมื่อเปิดโลงออกทุกคนก็ตกใจกลัวสิ่งที่อยู่ข้างใน ในคืนที่มืดมิดไม่มีแสงดาวบนท้องฟ้า หมาป่าฝูงใหญ่เดินเข้ามาใกล้บริเวณสุสานเก่าแก่ เสียงกรีดร้องของมันดังออกมาเป็นระยะระยะ ทำให้คนที่ผ่านไปมาต้องหยุดและมองไปที่หลุมศพที่กำลังถูกขุดค้น การขุดที่ดังกึกก้องเหมือนการเรียกสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา หลุมศพเริ่มเปิดออกทีละน้อย ดินที่ถูกทิ้งไว้หล่นลงบนพื้นอย่างเบาๆ กระดูกที่มีสีขาวซีดปรากฏขึ้นจากใต้ดิน แต่สิ่งที่อยู่ในโลงกลับไม่ได้เหมือนที่คาดหวัง ทุกคนที่ยืนดูอยู่เริ่มขนลุก ความเงียบที่แผ่ไปทั่วกลายเป็นความกดดันที่ทนไม่ได้ มือของชายหนุ่มที่ค่อยๆเปิดโลงออกมาสั่นอยู่เล็กน้อย เมื่อโลงเปิดออกเสียงลมหายใจของทุกคนหยุดไปในทันที ภายในโลงมีแสงเรืองๆจากบางสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ ใครบางคนที่มองเห็นเริ่มร้องออกมา สิ่งที่อยู่ในโลงไม่ใช่ร่างศพที่ย่อยสลายไปตามเวลา แต่มันเป็นเด็กชายตัวเล็กๆที่นอนหลับตาอยู่ ใบหน้าของเขาเกือบจะดูเหมือนคนมีชีวิต เสื้อผ้าของเขาผูกพันกันจนรัดแน่นทำให้ทุกคนไม่อาจขยับตัวได้ อากาศรอบๆเปลี่ยนไป เหมือนมีบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนขยับไม่ได้ เสียงหมาป่ายังคงดังอยู่ไกลๆแต่กลับเหมือนจะเข้ามาใกล้ และในตอนนั้นเองทุกคนที่ยืนอยู่เริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้าไปในร่างกาย บางคนเริ่มล้มลงจากความกลัว บ้างก็ขอร้องให้ใครสักคนหยุดสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่ไม่ใครสามารถขยับตัวได้ สิ่งที่อยู่ในโลงยังคงไม่ขยับ เด็กชายที่นอนอยู่ไม่เคยลืมตาขึ้นมา เหมือนว่าเขากำลังหลับอย่างสงบในขณะที่ทุกคนตกอยู่ในภวังค์แห่งความกลัว เสียงที่ดังขึ้นมาจากลึกๆภายในสุสานเริ่มทำให้ทุกคนขนลุก มันเหมือนเสียงกระซิบที่แผ่วเบาแต่ดังชัดในหูทุกคน เสียงนั้นพูดว่าอย่าปลุกเขา สายตาของชายหนุ่มที่เปิดโลงหันไปมองทุกคนด้วยท่าทีตกใจ เหมือนเขาเริ่มได้ยินเสียงนั้นด้วย ร่างกายของเขาเริ่มสั่นแต่เขากลับไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนมีบางสิ่งยึดร่างเขาไว้ไม่ให้หนีไปไหน การขุดของหมาก็ยังไม่หยุด ฝูงหมายังคงขุดดินอย่างไม่หยุดหย่อน ทุกครั้งที่มีหมาออกแรงขุดดินเสียงของมันจะดังขึ้น ดินที่ถูกขุดขึ้นมาดูเหมือนจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดา มันมีกลิ่นเหม็นเหมือนกับสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในโลกนี้ ท่ามกลางความเงียบที่แทรกแซงด้วยเสียงที่ชวนให้หวาดกลัว มีเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวใจของทุกคน เสียงนั้นเหมือนกำลังเตือนพวกเขาว่า บางสิ่งที่พวกเขาค้นหามันกลับไม่ควรได้รับการค้นพบ ทันใดนั้นเองโลงที่เปิดออกกลับเริ่มสั่นอย่างรุนแรง ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่ภายใน แต่เด็กชายยังคงนอนนิ่งไม่ขยับ บางคนเริ่มรู้สึกเหมือนว่ามีมือเย็นๆวางอยู่บนหัวไหล่ของพวกเขา ในขณะที่ทุกคนยังตกอยู่ในความตกใจและกลัว เสียงของหมากลับเงียบลงไป ความเงียบในตอนนั้นมันน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงใดๆ จนกระทั่ง ร่างของเด็กชายในโลงเริ่มค่อยๆขยับขึ้นมา มันเคลื่อนไหวช้าๆราวกับไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาจะทำได้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่โลงอย่างไม่วางตา แต่ร่างของเด็กชายยังคงค่อยๆลุกขึ้นมาจากโลงอย่างช้าๆ และในขณะที่เขายืนขึ้นทุกอย่างก็เริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง ในขณะที่เด็กชายยืนขึ้นจากโลงทุกคนลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ ไม่มีใครกล้าขยับหรือแม้แต่หายใจ แสงจากดวงจันทร์ที่ริบหรี่รอบๆสุสานไม่สามารถส่องไปถึงใบหน้าของเขาได้ เงาของเขาดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นและเริ่มขยายออกไปเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าเขากำลังเติบโตขึ้นในขณะนั้น เสียงหมากลับดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่เหมือนเดิม มันกลายเป็นเสียงหอนที่แหลมสูงและสั่นสะเทือนเหมือนคำสาป หมาทั้งฝูงเริ่มรวมตัวกันโดยรอบหลุมศพ เหมือนมันจะมารวมตัวเพื่อรออะไรบางอย่าง เด็กชายที่ยืนอยู่ตอนนี้เปลี่ยนไปจากเดิม ดวงตาของเขาเริ่มเปล่งแสงสีแดงเรืองๆขึ้นมา เหมือนกับเขากำลังมองผ่านพวกเขาทุกคนไปยังโลกอื่น ใบหน้าของเขาผิดปกติใบหูยาวขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ และร่างกายของเขาเริ่มค่อยๆขยายจนดูไม่เหมือนเด็กชายอีกต่อไป ความเย็นยะเยือกเริ่มแผ่ขยายออกจากร่างของเขา ทุกคนรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศ เหมือนว่ามีบางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้เริ่มเกิดขึ้น และแล้วเสียงที่แปลกประหลาดจากร่างเด็กชายก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่มันเป็นเสียงที่คล้ายกับการกระซิบที่ไม่อาจเข้าใจได้ ฝูงหมาหยุดหอนและเริ่มก้มลงต่ำ ทุกคนต่างตกใจจนไม่กล้าหายใจ พวกเขารู้สึกได้ถึงอำนาจที่ท่วมท้นจากเด็กชายตัวนั้น และทันใดนั้น เด็กชายที่ยืนอยู่เริ่มยิ้ม ยิ้มที่แปลกประหลาดและน่ากลัว เหมือนเขารู้สิ่งที่ทุกคนไม่เคยเข้าใจ และในขณะที่เขายิ้มทุกสิ่งรอบๆก็เริ่มแตกสลาย สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเริ่มแสดงออกมาอย่างชัดเจน ร่างของเด็กชายเริ่มพ่นเสียงที่แหลมและแปลกประหลาด มันเหมือนกับเสียงของสัตว์ป่าที่ไม่ได้มีอยู่ในโลกนี้ ทุกคนที่ยืนอยู่เริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันจากภายในร่างกาย เหมือนบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้กำลังพยายามยึดครองพวกเขา ฝูงหมาที่ยืนอยู่เริ่มหมุนรอบๆเด็กชาย เสียงของมันเหมือนคำสั่งที่กำลังส่งผ่านไปในอากาศ สายตาของทุกคนเบิกกว้างและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เด็กชายยังคงยิ้มอย่างน่าสะพรึงกลัว เขาเหมือนกำลังรู้สิ่งที่ทุกคนไม่เคยเข้าใจมาก่อน ทันใดนั้นโลงศพที่เขาเพิ่งลุกขึ้นจากมันก็เริ่มสั่น เหมือนมีบางสิ่งกำลังขยับอยู่ภายใน ทุกคนหันไปมองอย่างตกใจ สิ่งที่อยู่ในโลงเริ่มเคลื่อนไหว มันไม่ใช่ร่างของเด็กชายอีกต่อไป สิ่งในโลงเริ่มขยายออกมา และมันก็กลายเป็นเงารูปร่างที่ไม่อาจระบุได้ ร่างที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากโลงนั้นแปลกประหลาด ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เกิดจากโลกนี้ แต่บางสิ่งที่หลับไหลอยู่ในความมืดมิด เสียงกระซิบจากร่างนั้นดังขึ้นเบาๆ เหมือนเสียงที่ไม่ได้ออกมาจากปาก แต่เหมือนจะลอยออกจากอากาศโดยตรง มันพูดว่าไม่ควรปลุกพวกเรา ทุกคนที่ยืนอยู่เริ่มรู้สึกถึงความเย็นจากร่างนั้น เหมือนมันจะแผ่ขยายไปทั่วทุกสิ่ง พวกเขาไม่สามารถขยับได้ และในขณะที่ทุกอย่างเงียบสงบ ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญนั้นไม่ใช่แค่คำสาปจากอดีต แต่มันคือสิ่งที่ยากจะหลบหนี เมื่อร่างในโลงเริ่มขยับออกมาเต็มที่ มันไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตใดๆที่มนุษย์เคยเห็น มันเป็นร่างที่ปิดบังใบหน้าไว้ด้วยเงาคลุม และมันยังคงเคลื่อนตัวช้าๆออกมาเหมือนกับการเดินจากโลกมืด ความเย็นที่แผ่ซ่านออกจากมันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าร่างกายตัวเองหนักหน่วง ฝูงหมาที่เคยยืนหมอบอยู่เริ่มถอยห่างไปทีละตัว เหมือนพวกมันก็รู้สึกถึงอันตรายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เสียงกรีดร้องจากในปากของบางคนเริ่มดังขึ้น แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนหายไปในความเงียบที่ไม่อาจอธิบายได้ ทันใดนั้นเองร่างที่ไม่เหมือนมนุษย์นั้นหยุดอยู่ตรงกลางหลุมศพ และเงาของมันเริ่มขยายกว้างขึ้น ทุกคนที่ยืนอยู่ไม่สามารถขยับตัวได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ผูกมัดพวกเขาไว้กับพื้น หนีไปยังทันเสียงกระซิบจากร่างนั้นดังก้องในหัวของทุกคน แต่ไม่มีใครสามารถเคลื่อนไหวได้ เหมือนการกระทำใดๆที่จะเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่สูญเปล่า ในขณะนั้นเองเด็กชายที่ยืนอยู่ข้างๆร่างในโลง เริ่มยกมือขึ้นและชี้ไปที่ท้องฟ้า เขาพูดคำบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่คำเหล่านั้นกลับทำให้ท้องฟ้าทั่วไปเริ่มมืดลง เหมือนมีคลื่นมืดที่ค่อยๆปกคลุมทุกสิ่งไว้ มันมาแล้วเด็กชายพูดเสียงเบา แต่พวกเขาทุกคนสามารถได้ยินมันอย่างชัดเจน และในเวลานั้นเองคลื่นมืดก็เริ่มกลืนกินทุกสิ่ง แสงสว่างจากดวงจันทร์หายไปทันที เสียงของหมาที่เคยหอนหยุดลง และทุกสิ่งก็เริ่มกลายเป็นความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความมืดที่กลืนกินทุกสิ่งล้อมรอบพวกเขาไปหมด ท้องฟ้าสีดำเหมือนผ้าคลุมที่หนาทึบ แสงใดๆไม่สามารถทะลุผ่านมันได้ ความเย็นที่กัดกินร่างกายเริ่มลึกลงไปในกระดูก จนทุกคนรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะหลุดออกจากโลกนี้ เสียงกระซิบที่เริ่มดังขึ้นอีกครั้งมันไม่ใช่เสียงของเด็กชายหรือร่างในโลง แต่มันเหมือนเสียงของหลายๆสิ่งที่ผสมผสานกัน เสียงเหล่านั้นเหมือนจะพูดภาษาที่ไม่อาจเข้าใจ แต่ทุกคำที่ได้ยินกลับทำให้หัวใจของทุกคนสถานไปถึงข้างใน มาทำอะไรที่นี่ เสียงนั้นดังก้องในหัวของทุกคน เสียงจากร่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เสียงที่เหมือนจะขอคำตอบจากทุกคน และในตอนนั้นเองสิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดก็เกิดขึ้น เด็กชายที่ยืนอยู่หันไปมองทุกคน ดวงตาของเขาเปล่งแสงสีแดงราวกับไฟในป่า เขายิ้มอีกครั้งแต่คราวนี้มันยิ้มที่เต็มไปด้วยความเหี้ยมเกรียม พวกคุณไม่ควรมาในที่นี้ เขาพูดเสียงต่ำ เสียงของเขาฟังดูเหมือนจะขาดหายไปในอากาศที่หนาแน่น ร่างในโลงเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง แต่ไม่ใช่การขยับของสิ่งมีชีวิตธรรมดา มันเหมือนกับการสะบัดตัวของเงาที่เคลื่อนที่ได้อย่างไร้รูปร่าง ความมืดนั้นกลายเป็นสิ่งที่ยึดติดกับทุกคน เหมือนกับว่าไม่มีทางหลบหนีจากการกลืนกินของมันได้ และในขณะที่ทุกคนยืนอยู่ในความมืดนั้น พวกเขาเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน เหมือนมีสิ่งบางอย่างที่กำลังเข้ามาครอบงำจิตใจ พวกเขาเริ่มเห็นภาพต่างๆปรากฏในสมอง ภาพที่เหมือนกับการทำนายอนาคตที่น่าสะพรึงกลัว มันจะเกิดขึ้นทุกสิ่งจะกลับมาที่นี่ เสียงนั้นพูดอีกครั้ง และในตอนนั้นเองทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่กระชากพวกเขาลงไปในความมืด การต่อสู้เพื่อหลุดออกจากความมืดกลายเป็นการต่อสู้ที่ไม่อาจชนะได้ เหมือนมีบางสิ่งที่อยู่ข้างในพวกเขากำลังดึงพวกเขากลับไปสู่จุดเริ่มต้น ความมืดนั้นล้อมรอบพวกเขาอย่างหนาแน่น เหมือนกับการถูกกลืนกินจนไม่มีทางหลบหนี เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกับเสียงของบางสิ่งที่อยู่นอกโลกนี้ เสียงที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของใคร แต่กลับท่วมท้นไปทุกซอกทุกมุมของความคิด บางคนเริ่มร้องขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นหยุดลง แต่คำขอของพวกเขากลับถูกกลืนหายไปในความมืด ความกลัวที่จับจองอยู่ในใจของทุกคนทำให้พวกเขาเริ่มสูญเสียความรู้สึก เหมือนกำลังตกลงไปในหลุมที่ไม่มีวันกลับขึ้นมา เด็กชายที่ยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมยังคงยืนอยู่ ดวงตาของเขาที่เคยเป็นแสงสีแดงเริ่มเจิดจ้าอย่างมากขึ้น ใบหน้าของเขาเริ่มเบิกกว้างขึ้นเหมือนกับบางสิ่งที่ไม่เป็นมนุษย์ ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างในตัวพวกเขากำลังตื่นขึ้นมา และแล้วเด็กชายก็พูดออกมาอีกครั้ง มันจะไม่จบเพียงแค่นี้ เสียงของเขาแฝงไปด้วยความมืดมิดและความชั่วร้ายที่ไม่สามารถหลบหนีได้ มันเหมือนกับคำสาปที่ถูกปลดปล่อยออกมาแล้ว และทุกคนที่อยู่ที่นั่นรู้ว่าพวกเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดาได้ ทันใดนั้นร่างที่ลึกลับในโลงก็เริ่มลุกขึ้น การเคลื่อนไหวของมันไม่ใช่การขยับของมนุษย์ มันเหมือนกับสิ่งที่ไม่สามารถจำแนกได้ว่าเป็นอะไร แต่ทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนั้นรู้ว่าสิ่งนั้นกำลังเข้ามาใกล้ สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นทำให้ทุกคนต้องหยุดหายใจ เหมือนกับเวลาได้หยุดลง เสียงใดๆก็ไม่สามารถดังก้องในอากาศได้อีกต่อไป มันมีเพียงความมืดและเสียงที่ไม่สามารถบรรยายได้ ที่กำลังยึดครองทุกสิ่งไว้ ความมืดที่ล้อมรอบพวกเขากลับหนาขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่แค่ความมืดธรรมดาแต่เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ทุกคนไม่สามารถขยับตัวได้ ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงการสูญเสียความเป็นตัวเอง เหมือนความทรงจำเริ่มเลือนหายไปทีละนิด ทุกการเคลื่อนไหวที่พวกเขาทำได้กลายเป็นการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้ ร่างที่ยืนอยู่ท่ามกลางความมืดเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ร่างนั้นไม่ได้เป็นร่างของเด็กชายอีกต่อไป มันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และเริ่มเปลี่ยนแปลงรูปทรง มันเหมือนกับเงาที่ขยายออกไปในทุกทิศทาง มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะเข้าใจได้ เสียงกระซิบนั้นยังคงดังขึ้น ครั้งนี้มันเหมือนจะเป็นเสียงของหลายสิ่งรวมกัน คุณไม่สามารถหนีจากเราได้ คำพูดนั้นเหมือนจะเจาะลึกลงไปในจิตใจของทุกคน เหมือนมีบางสิ่งที่ยึดครองความคิดและจิตวิญญาณของพวกเขาไว้ และแล้วทุกอย่างก็เริ่มสั่นสะเทือน พื้นดินใต้เท้าพวกเขาเริ่มแยกออกจากกัน เหมือนมีช่องว่างลึกขนาดใหญ่ที่กำลังจะกลืนทุกสิ่งที่อยู่รอบๆ ทุกคนเริ่มตระหนักว่าพวกเขาไม่เพียงแค่ถูกทดสอบ แต่กำลังเผชิญกับสิ่งที่ไม่สามารถเอาชนะได้ ในขณะที่พวกเขากำลังจมลงไปในความมืดนั้น ร่างที่เคยเป็นเด็กชายหันกลับมามองพวกเขาอีกครั้ง เขาเริ่มพูดออกมาอย่างช้าๆ มันคือการเริ่มต้น คำพูดนั้นดังก้องไปทั่วทั้งสุสาน เหมือนมันจะไม่หยุดจนกว่าจะถึงจุดสุดท้ายของทุกสิ่ง ทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเข้าใกล้ เหมือนว่าพวกเขากำลังถูกดึงเข้าสู่ภาวะที่ไม่อาจหลบหนี และในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะจบลง ร่างที่ยืนอยู่เริ่มยิ้มอีกครั้ง ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเหี้ยมเกรียมและอำนาจที่ไม่มีใครสามารถต่อต้านได้ ร่างที่ยิ้มอยู่นั้นเหมือนกับการยิ้มของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ดวงตาของมันยังคงเปล่งแสงสีแดงเรืองรอง แสงนั้นเหมือนจะดึงดูดจิตใจของทุกคนให้จดจ่ออยู่กับมัน เหมือนทุกการเคลื่อนไหวทุกลมหายใจถูกหยุดไว้ในที่แห่งนี้ เสียงจากร่างนั้นเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทุกอย่างที่คุณเห็นมันเป็นแค่การเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความตาย คำพูดนั้นเหมือนกับเสียงคำสาปที่ส่งผ่านอากาศไปทั่ว เหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะเปิดออกมา สิ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ในขณะนั้นเองท้องฟ้าที่เคยมืดสนิทเริ่มเปลี่ยนสี มันไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีเทาที่คล้ายกับผิวหนังที่เน่าเปื่อย อากาศที่หนาวเย็นเหมือนจะกัดกินทุกสิ่ง และความรู้สึกที่เหมือนจะหลุดจากร่างกายค่อยๆมาพร้อมกับความมืด ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ร่างที่เคยเป็นเด็กชายตอนนี้เติบโตขึ้นมากจนเกินจะจินตนาการ มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะเข้าใจได้ และในขณะที่มันยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขากลับรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในโลกอื่น โลกที่เต็มไปด้วยความมืดความกลัวและความสิ้นหวัง คุณไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่คุณปลุกขึ้นมาได้ เสียงนั้นกระซิบไปในใจของทุกคน เสียงนั้นเหมือนจะหลอมรวมทุกคำที่เขาพูดให้กลายเป็นความจริง และในที่สุดทุกคนก็เริ่มเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มันคือภาพที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ภาพของโลกที่แปรเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็น เหมือนกับมีบางสิ่งที่กำลังเปิดเผยตัวเองอย่างช้าๆ และสิ่งนั้นคือ การเริ่มต้นของความมืดที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าเริ่มชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่โลกที่พวกเขาคุ้นเคยอีกต่อไป ทุกสิ่งรอบๆตัวเริ่มบิดเบี้ยวไปตามทิศทางที่ไม่สามารถเข้าใจได้ พื้นดินที่เคยแข็งแรงกลายเป็นเนื้อเหลวที่ดูเหมือนจะดูดทุกอย่างที่สัมผัส เสียงของหมาที่ยืนอยู่รอบๆเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงหอนธรรมดา แต่เป็นเสียงกรีดร้องที่เหมือนจะมาจากโลกอื่น เสียงที่ฟังแล้วทำให้ขนลุกจนลุกขึ้นทั่วร่าง พวกเขารู้ว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวพวกเขากำลังเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของร่างที่ไม่ใช่มนุษย์ ในขณะนั้นเองพวกเขาทุกคนเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง เหมือนว่ามีบางสิ่งในจิตใจเริ่มเคลื่อนไหว ร่างกายของพวกเขากำลังกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เหมือนมีการเชื่อมต่อระหว่างพวกเขากับความมืดที่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง ทุกความคิดเริ่มเลื่อนไหลไปในที่มืดมิดแห่งนั้น คุณเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว เสียงของร่างที่ไม่ใช่เด็กชายพูดขึ้นอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ เหมือนกับการหลุดออกจากความเป็นมนุษย์ และกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้ ในขณะที่ทุกอย่างเริ่มบิดเบี้ยวไปในทางที่ไม่สามารถคาดเดา ร่างที่เปลี่ยนแปลงไปเริ่มยิ้มอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การยิ้มของคนธรรมดา มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายและการครอบงำ รอยยิ้มที่บ่งบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการครอบงำที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความมืดที่กระชับรอบตัวพวกเขามากขึ้น สิ่งที่ไม่เคยมีใครเห็นกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ และในขณะที่พวกเขาติดอยู่ในโลกแห่งความมืดนั้น ทุกสิ่งก็เริ่มหายไปทีละน้อย เหมือนว่าพวกเขากำลังถูกลบออกจากความเป็นจริง ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มจางหายไปทีละนิด เหมือนกับการหลุดพ้นจากโลกที่เคยรู้จัก พื้นดินที่เคยอยู่ใต้เท้า พวกเขากลับกลายเป็นควันที่ลอยหายไปในอากาศ ความมืดแผ่กระจายไปทุกทิศทางไม่มีจุดสิ้นสุด มันไม่ใช่แค่ความมืดธรรมดา แต่เหมือนกับมีการบีบคั้นบางอย่างที่ทำให้พวกเขาลอยออกจากโลกที่เคยมีอยู่ พวกเขารู้สึกถึงการสูญเสียตัวตน เหมือนจิตใจเริ่มจางหายไปและไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ ความรู้สึกของความเป็นมนุษย์เริ่มเลือนหายไปทีละนิด และในขณะที่พวกเขาพยายามขยับตัวทุกอย่างกลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตา ร่างที่ไม่ใช่เด็กชายยังคงยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียม ดวงตาของมันเปล่งแสงสีแดงสดที่เหมือนจะมองทะลุทุกสิ่ง มันยืนอยู่ตรงกลางของความมืดราวกับมันคือผู้ที่ควบคุมทุกสิ่ง พวกคุณไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ เสียงของมันดังก้องไปทั่วทุกทิศทาง มันเหมือนเสียงที่ไม่มีต้นกำเนิดไม่มีที่มา แค่เสียงนั้นที่ปะทะกับความคิดของพวกเขา และในขณะที่ทุกอย่างรอบๆกำลังกลายเป็นความว่างเปล่า พวกเขารู้สึกถึงการแทรกซึมของบางสิ่งที่กำลังเข้าไปในจิตใจ มันเหมือนกับความทรงจำที่เริ่มเลือนหาย แต่มีบางสิ่งที่ยังคงอยู่ในจิตใต้สำนึก บางสิ่งที่เรียกร้องให้พวกเขาทำตาม เสียงของหมาที่เคยหอนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่การหอนที่น่าสะพรึงกลัว มันเป็นเสียงที่เหมือนจะเป็นสัญญาณของการครอบครอง ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงการยึดครองบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นภายใน และในที่สุดพวกเขาก็เริ่มเข้าใจว่าการต่อสู้ที่พวกเขากำลังเผชิญนั้นไม่ใช่แค่กับความมืด แต่เป็นการต่อสู้กับบางสิ่งที่ใหญ่กว่าความตาย ทุกอย่างเงียบไปในขณะนั้น ความมืดและเสียงของหมาเงียบลง เหลือเพียงแค่การหายใจของพวกเขา และความรู้สึกถึงการกลืนกินที่ไม่อาจหลบหนี โลกที่พวกเขารู้จักหายไปและทุกสิ่งกลายเป็นเงามืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในความมืดที่ไร้ที่สิ้นสุดนั้นทุกอย่างหยุดนิ่ง ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว มันเหมือนกับเวลาได้หยุดลงไปในขณะนั้น ทุกคนรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กำลังกลืนกินตัวเอง และในขณะที่พวกเขาพยายามจะหายใจ อากาศกลับกลายเป็นสิ่งที่หนักหน่วงจนหายใจไม่ออก ความคิดเริ่มเบลอและร่างกายเหมือนจะหายไป มันเหมือนกับการสูญเสียตัวตนที่ไม่สามารถย้อนกลับ สิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ก็เริ่มละลายไปกับความมืด ในขณะนั้นเองเสียงกระซิบที่ไม่ได้มาจากที่ใดๆเริ่มดังขึ้น มันเป็นเสียงที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน คุณไม่สามารถหลบหนีจากเราได้ คำพูดนั้นแผ่กระจายไปในความมืด มันเหมือนเสียงของสิ่งที่ไร้ตัวตนกำลังบังคับให้พวกเขาทำตาม ทุกคำที่พูดออกมาดูเหมือนจะเป็นกฎที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ความรู้สึกที่เหมือนจะถูกยึดครองทั้งหมดเริ่มเด่นชัดขึ้น ทันใดนั้น ภาพของการมีชีวิตกลับเริ่มชัดเจนขึ้น มันเหมือนกับการดึงทุกสิ่งกลับมาให้พวกเขาเห็น แต่ไม่ใช่ในแบบที่พวกเขาคุ้นเคย ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวนไปอย่างไม่สมดุล เหมือนกับโลกที่กำลังแตกสลายไปพร้อมๆกัน ทุกคนเริ่มเห็นภาพต่างๆที่ไม่สามารถระบุได้ มันเหมือนกับการเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคต ภาพเหล่านั้นเต็มไปด้วยความสยดสยองและความเจ็บปวด พวกเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทุกสิ่ง ทั้งผู้คนและสถานที่ที่พวกเขารัก ทุกอย่างกำลังถูกครอบงำโดยสิ่งที่พวกเขาไม่อาจหยุดยั้งได้ ทุกสิ่งที่คุณรู้จักจะถูกเปลี่ยนไป เสียงนั้นดังก้องในหัวของพวกเขา มันทำให้พวกเขารู้สึกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไม่อาจหลีกหนีจากมันได้ ความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างที่พวกเขาคุ้นเคยดูเหมือนจะสูญหายไปในพริบตา ความรู้สึกของเวลาเริ่มบิดเบี้ยว ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างอดีตและอนาคต และในขณะที่พวกเขาพยายามจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น โลกที่เคยรู้จักก็เริ่มแปรเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เสียงกระซิบยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ คราวนี้มันไม่ได้มาจากร่างที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นเสียงที่เหมือนจะมาจากทุกทิศทาง มันราวกับเสียงของโลกทั้งใบที่กำลังหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว คุณไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่กำหนดมาแล้ว เสียงนั้นกล่าวด้วยความมั่นใจ ความมืดเริ่มล้อมรอบพวกเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่ความมืดที่ดูเหมือนจะยอมให้พวกเขาหนี มันคือความมืดที่พวกเขาคิดว่าควบคุมได้แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ควบคุมพวกเขา ทุกการเคลื่อนไหวเริ่มรู้สึกเหมือนจะถูกจับตามอง เหมือนว่าไม่มีทางหลุดพ้นจากสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญ ทุกคนเริ่มสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวบางอย่างในความมืด เหมือนมีเงาบางอย่างที่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆราวกับค่อยๆล้อมพวกเขา ในความเงียบสงัดนั้นทุกๆเสียงกลับกลายเป็นสิ่งที่ดังก้องอยู่ในใจ พวกเขาไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งนี้ได้ และความกลัวที่เข้ามาครอบงำพวกเขาก็ทำให้พวกเขาก้าวไม่ออก ในขณะที่พวกเขาพยายามจะหาทางออก ร่างที่ไม่ใช่มนุษย์เริ่มยิ้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่รอยยิ้มของการครอบงำ มันเป็นรอยยิ้มของการยินดีที่เห็นว่าทุกคนกำลังตกอยู่ในกับดัก ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้ว เสียงนั้นกล่าวออกมา และในขณะที่พวกเขากำลังพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ภาพต่างๆก็เริ่มปรากฏขึ้นรอบๆตัวพวกเขา ภาพเหล่านั้นไม่ใช่ภาพธรรมดา แต่มันคือภาพของโลกที่กำลังล่มสลายไปทีละน้อย โลกที่ไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ ทุกสิ่งจะกลับมา และพวกคุณไม่สามารถหยุดมันได้ เสียงนั้นกล่าวด้วยความเย็นชา และในขณะนั้นความมืดที่เคยล้อมรอบพวกเขาก็กลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และกลืนกินไปหมด ทุกอย่างเริ่มหายไปทีละน้อย และพวกเขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุด แต่มันคือการเริ่มต้นของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พวกเขาคิด ในที่สุดทุกอย่างก็เงียบสงัด ทุกสิ่งที่เคยวุ่นวายและเต็มไปด้วยความกลัวกลับกลายเป็นความเงียบงัน ความมืดที่เคยครอบงำเริ่มสลายไปอย่างช้าๆ เหมือนกับการปิดม่านของละครที่ยาวนาน ทุกสิ่งค่อยๆหายไปในความว่างเปล่า ทุกคนเริ่มตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ร่างที่ไม่ใช่มนุษย์ได้หายไปแล้ว เหลือเพียงความเงียบสงบที่ทำให้พวกเขาหายใจได้อย่างอิสระอีกครั้ง แต่มันก็ไม่ใช่ความสงบที่พวกเขาคุ้นเคย เพราะในใจของพวกเขายังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถลืมได้ พวกเขาหันกลับมามองที่สุสานแห่งนั้น ทุกอย่างกลับเหมือนเดิมอย่างไม่น่าเชื่อ แต่บรรยากาศที่ลอยอยู่ในอากาศนั้นยังคงมีบางสิ่งที่คล้ายกับการคุกคามที่ไม่อาจเห็นได้ ทุกคนได้แต่ยืนมองไปที่หลุมศพและโลงที่ถูกเปิดออก แล้วความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นในใจของพวกเขาทุกคน มันยังไม่จบ แต่ในขณะเดียวกันทุกคนก็รู้ว่า บางสิ่งได้เกิดขึ้นแล้ว และไม่สามารถย้อนกลับไปได้ โลกของพวกเขาอาจจะยังคงเหมือนเดิม แต่บางสิ่งที่เคยแอบซ่อนอยู่ในมุมมืดของความเป็นจริง ก็ได้เผยตัวออกมาแล้ว มันไม่ใช่แค่การเดินทางของฝูงหมาและหลุมศพ แต่มันคือการตื่นขึ้นของสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด บางสิ่งที่ยังคงรอคอยและแอบมองพวกเขาจากที่ไหนสักแห่งในเงามืด และในที่สุดทุกคนก็เดินออกไปจากสุสานนั้น แต่พวกเขาทุกคนรู้ดีว่า แม้ตอนนี้พวกเขาจะหลุดพ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากความทรงจำที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจ การเดินทางที่เริ่มต้นจากหลุมศพนั้น ได้เปลี่ยนแปลงพวกเขาไปตลอดกาล และท่ามกลางความเงียบสงบ สิ่งนั้นยังคงรออยู่ในที่มืดที่ไม่มีใครเห็น